สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ ช่องของเรานะครับก็มีหน่วยหนังมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับหน่วยนี้ก็ขอขอบคุณทางเจ้าของหน่วยนะครับที่ได้ทักแชทมาทางเพจ Facebook ของเรานะครับแล้วก็ได้ส่งคลิปและก็ภาพประกอบ สองสาม ภาพนะครับมา ให้จัดทำเป็นคลิปนะครับรวบรวมหน่วยอีกหนึ่งหน่วยไว้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็คือทัศชัยภาพยนตร์นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งเป็น หนังที่ใช้ ด้วยระบบฟิล์มแล้วก็ระบบดิจิตอลนะครับสองระบบนะครับซึ่งมี จออยู่สองขนาดนะครับคือขนาด สองเมตรห้าสิบ กับสี่เมตรนะครับซึ่งเป็นจอขนาดเล็กนะครับ ซึ่งท่านที่สนใจนะครับอยู่ในเขตนครสวรรค์นะครับอยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับ ที่ใช้ฟิล์มแล้วก็ระบบดิจิตอลอยู่นะครับก็โทรไปได้ที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ แปด เก้า สาม นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนัง หน่วยเล็กๆนะครับมีจอไม่ใหญ่นะครับก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับหน่วยทัศชัยภาพยนตร์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีภาพ สองสาม ภาพนะครับแล้วก็คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ถ้าชื่นชอบหนังกลางแปลงของเรานะครับก็กดติดตามไปเลยนะครับก็จะมีหน่วยหนังมาลงเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ